เวลามาฉีดฟิลเลอร์พวกเธอห้ามประมาทนะอืมเวลา เขาบอกให้ล้างหน้านะเธอต้องล้างให้หมดนะคะอย่าประมาทแม้แต่นิดเดียวนะคะเพราะว่าถ้าติดเชื้อขึ้นมามันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะนะเวลาที่ หมอจะฉีดฟิลเลอร์ให้คนไข้เนาะหมอจะบอกให้คนไข้เนี่ยต้องล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ก็จะมีคนไข้บางท่านนะคือแบบว่าแต่งหน้ามาแล้วก็ตั้งใจจะไปงานอื่นต่อนะคะก็เลยอย่างเช่นว่าจะฉีดแค่ฟิลเลอร์คางนี่ค่ะก็ขอลบแค่ก็ขอทำความสะอาดแค่ตรงคางนะแต่หมอบอกว่าไม่ได้นะคะควรจะทำความสะอาดทั่วหน้านะคะแม้แต่ฉีดคางนะฉีดคางเนี่ยควรจะเช็ดตั้งแต่คอลงมาเลยค่ะตั้งแต่คอคางแก้ม เลยไปถึงหน้าผากนะคะเอาให้สะอาดให้หมดเลยนะคะที่ต้องระวังต้องเวอร์ขนาดนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์นะการฉีดฟิลเลอร์ถ้าเรารักษาความสะอาดไม่ดีพอโอกาสการติดเชื้อมันจะสูงนะมันสูงกว่าการฉีดโบท็อกซ์หรือฉีดหรือการฉีด fat เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาฉีดโบท็อกซ์เวลาฉีดฟิลเลอร์มันเป็นเหมือนการเอาเยลลี่เข้าไปในผิวนะคะเหมือนเป็นการเอาเยลลี่เข้าไปไว้ในในผิวในร่างกายเรานะฉะนั้นอีเยลลี่เนี่ยนะที่มันอยู่ในร่างกายเราอะเวลาเชื้อโรคมันเข้าไปมันจะไปแอบซ่อนนะหลบอยู่ตามเยลลี่นั่นแหละค่ะเออเข้าใจไหมคะแล้วให้ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะรักษาได้จบสิ้นนะคะนะให้ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวมันไม่จบนะเวลาติดเชื้อขึ้นมามันต้องฉีดสลายนะคะ ฉีดสลายให้ยาฆ่าเชื้อหนึ่งตัวหรือสองตัว แล้วก็บางครั้งต้องให้ยาทางหลอดเลือดดำด้วยนะคะถึงจะรักษาได้อย่างหมดอย่างอย่างมั่นใจแล้วก็ต้องให้ต้องให้ยาลดการอักเสบพวกสเตียรอยด์อ่อนๆด้วยนะคะเออเพื่อให้การบวมให้การอักเสบอะไรเงี้ยมันมันน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเธอห้ามประมาทนะคะนะคะหมอบอกให้ลบบอกให้เช็ดทั้งหน้าก็โปรดเช็ดทั้งหน้านะไม่ใช่ว่ามาฉีดคางแล้วก็จะลบแต่คางอย่างเดียวอย่างนั้นไม่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่านอกจากติดเชื้อมันรักษายากแล้วเธอก็จะต้องเสียเงินฉีดฟิลเลอร์ไปฟรีๆนะคะเออไม่ใช่ฟรีๆแต่บางคนก็ติดเชื้อหมอก็ฉีดให้ฟรีในบางคนนะคะนะบางคนที่เตือนแล้วก็ยัง ยังยืนยันอยู่ว่าลบแค่นี้นะคะเออถ้าติดเชื้อขึ้นมาฉันก็ เออต้องมาคุยกันอีกทีนะคะว่าฉันจะฉีดให้ฟรีคืนหรือเปล่าแต่ถ้า เธอทำความสะอาดทั้งหน้าแล้วหลังทำเช็ดก่อนทำเช็ดแอลกอฮอล์ดีแล้วนะรักษาตัวตามที่หมอบอกอย่างดีกินยาฆ่าเชื้อตามที่หมอบอกแล้วยังติดเชื้อเออมันก็เป็นเรื่องที่หมอต้องจะต้องรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไปก่อนว่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะจ๊ะแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ